ดีครับ สวัสดีครับพี่ชายนะสำหรับ EP เย็นนี้นะครับน้องมีพระปิดตานะครับรุ่นกนกคลั่งรวยหมื่นล้านนะครับจัมโบ้นะครับมาแบ่งปันพี่น้องและมาอัปเดตให้พี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับจะเป็นรายการนะครับหน้ากากนะครับในรายการหน้ากากนี่ฮะเป็นรายการที่ค่อนข้างจะหายากเลยนะครับ น้องไปปิด มาให้พี่ๆนะครับ แล้วก็มาแบ่งปันให้พี่ๆครับสำหรับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยพร้อมกันเลยแล้วกันพี่นะฮะหากสนใจองค์ไหนนะพี่นะสามารถ ขอได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ วันนี้จะมาเป็นพระปิดตานะครับ รายการหน้ากากทุกองค์นะครับนะองค์ละ 300 บาทนะครับ ยกคู่นะครับ เฉพาะวันนี้นะครับ ผมจัดให้พิเศษนะครับ ไปปิดมาให้พี่ก็ขอถั่วๆนะครับ วันนี้องค์ละ 300นะฮะ คู่ละ 500 เฉพาะ EP นี้นะครับนะคู่ละ 500 เฉพาะ EP นี้เท่านั้นครับเป็นของหลวงปู่มหาศิลาวัดจัดสร้างนะครับโพธิอาจนะครับ หรือสวนสงฆ์เกเปะนะครับสวนสงฆ์ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รุ่นนี้ครับมาเป็นรายการแรกกันเลยพี่นะครับ รายการแรกครับมาเป็นขาวพุทธคุณนะครับหน้ากากทองแดงนะครับเลข code number องค์นี้เลข code number หมายเลข314ครับรายการที่ 1 เลข code number 314นะครับ รายการที่2นะครับ โอ้โหรายการที่2นะครับเป็นเหลืองขมิ้นนะครับสวยๆหน้ากากทองแดงผิวไฟครับนี่ฮะรายการนี้เลข code number 300ครับนะฮะเลข code number 300นะครับรายการที่2นะครับ รายการที่3ครับโอ้โห ฮะรายการที่3รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับนี่ฮะ เลข code number 172ครับเลข code number 172หน้ากากทองทิพย์นะครับนะหน้ากากสีทองนะพี่นะรายการที่3นะครับ ต่อมาครับรายการที่4พี่รายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากครับรายการที่4เป็นเนื้อชั้นหมากเลข code number หมายเลข247ครับหมายเลข code number 247นะครับหน้ากากชุบทองนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะรายการที่4นะครับหน้ากากชุบทองหน้ากากสีทองนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่5ครับโอ้โหรายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำผี ผิวแร่เหล็กชุบคุกรูดแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่ฮะ รายการที่5นะครับรายการนี้เลข code number 25นะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการที่6ครับนี่ฮะ รายการที่6นะครับ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดพี่เลข code number 162นะครับนะหน้ากากชุบทองทิพย์นะครับนะหรือชุบทองเนี่ยพี่นะครับรายการที่6นะครับ รายการที่7นะครับนี่ครับลองเลือกดูนะมีชอบถูกใจองค์ไหนนะครับปิดนะใครไวใครได้นะครับนะคู่ละ500มาหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นะครับรายการนี้นะครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหน้ากากนะฮะ นี่ฮะเลข code number หมายเลข87นะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่8ครับ รายการที่8นะครับนี่ฮะคุกแรกน้ำพีเหมือนเดิมพี่เลข code number หมายเลข95หน้ากากสีทองนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนี่ครับ นี่ฮะรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9รายการที่9ครับเป็นเนื้อว่านนะครับขมิ้นเกสรนะครับหน้ากากทองแดงผิวไฟเลขค้นเบอร์242หามเงินหามทองพี่นะครับหามเงินหามทองครับพี่นะรายการนี้รายการที่9นะครับต่อมาครับรายการที่10ครับโอ้โห รายการที่10ครับเป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับหน้ากากทองแดงครับเลขค้นเบอร์245เลขค้นเบอร์245นะครับรายการนี้พี่รายการที่10ครับนะฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหน้ากากชุบทองนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข5ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการที่11นะครับนะสวยๆต่อมาครับรายการที่12เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการที่12พี่รายการนี้เป็น rare item นะครับรายการนี้เป็นรายการมหานิยมรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีหน้ากากทองแดงผิวไฟนะครับทุกจีวรปู่รายการนี้ขอองค์เดียวพี่ปกติ 400-500นะครับรายการนี้ขอที่400ครับ องค์นี้มีมาน่าจะองค์เดียวป่ะพี่ผมหลงมายังไงพี่นะครับองค์นี้400นะครับผมจำไม่ได้นะนี่ปิดตาปิดมาให้แสดงว่าเขาแถมมาให้แสดงว่าเขาบวกมาให้แน่นอนพี่นะรายการนี้ครับนะเป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับหน้ากากทองแดงเลขค้นเบอร์251พี่เลขค้นเบอร์251นะครับพี่นะรายการที่13นะครับ แสดงว่าเขา แอบเซอร์ไพรส์มาให้นะครับต่อมาครับรายการนี้พี่รายการที่14นะครับรายการที่14พี่รายการนี้เนื้อดำใบลานเลขค้นเบอร์139เลขค้นเบอร์139พี่รายการนี้เนื้อดำใบลานหน้ากากชุบทองพี่เฮ้ยหน้ากากเงินเฮ้ยอ๋อรายการนี้หน้ากากเงินพี่โทษทีพี่เป็นไงผมดูรายการแป๊บ โอ้โหรายการนี้หน้ากากเงินนะครับองค์นี้ขอที่400พี่นะครับองค์นี้น้องขอที่400บาทนะครับหน้ากากเงินแท้พี่รายการที่4นะครับนะรายการบนสุดเลยนะครับต่อมาครับรายการที่15เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อเกสรขมิ้นนะครับหน้ากากทองแดงผิวไฟเลขค้นเบอร์286พี่เลขค้นเบอร์286นะครับรายการที่15นะครับนะฮะ ต่อมาครับรายการที่16รายการที่16ครับรายการนี้เป็นเนื้อชานหมากหน้ากากสีทองพี่นะเลขค้นเบอร์163เลขค้นเบอร์163พี่นะครับสวยๆเลยนะครับนะ รายการต่อไปครับพี่ชายรายการที่17ครับ รายการที่7พี่รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากหน้ากากสีทองครับเลขค้นเบอร์213นะครับเลขค้นเบอร์213นะพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่17นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่18พี่รายการที่18รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดเลขค้นเบอร์2หลักหมายเลข25เลขค้นเบอร์2หลักหมายเลข25พี่รายการนี้แบ่งปันนะครับเหมือนกันพี่นะองค์ละ300บาทนะจับคู่500เฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับอีกหนึ่งรายการพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีเลขค้นเบอร์54ครับรายการนี้ผมขอที่400นะพี่นะรายการนี้น้องขอที่400นะครับถ้าใครจับคู่กับองค์นี้หรือใครจับคู่กับใบลานนะ ผมให้700 แต่ผมให้700เฉพาะแต่ต้องมีองค์นี้ไปด้วยนะ นี่ฮะพิเศษให้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการ20ครับ รายการ20รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับหน้ากากสีทองเลขค้นเบอร์177ครับเลขค้นเบอร์177ครับพี่รายการนี้นะครับนะ ต่อมาครับรายการ21ครับ ใบลานอีกหนึ่งองค์ใช่เลยนี่ครับนะหน้ากากเงินแท้รายการนี้เลขค้นเบอร์98รายการนี้400นะพี่นะรายการนี้400นะครับจับคู่700เหมือนเดิมมาจัดให้ครับนะมีให้มา2คู่เท่านั้นนะพี่นะวันนี้นี้นะหรือเปล่านี่ครับต่อมาครับพี่ชายรายการ22รายการ22พี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหน้ากากสีทองเลขค้นเบอร์58ครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับจัดไปพี่นะครับ ต่อมาครับรายการ23รายการ23รายการนี้เป็นเนื้อนะผงพุทธคุณ108นะครับหน้ากากสีทองเลขค้นเบอร์28ครับเลขค้นเบอร์28ครับรายการนี้นะครับนะรายการที่23ครับ ต่อมาครับรายการที่24พี่รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากหน้ากากสีทองครับเนื้อชานหมากหน้ากากสีทองพี่เลขค้นเบอร์259เลขค้นเบอร์259พี่รายการนี้นะรายการที่24ครับ ต่อมาครับรายการ25พี่รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากหน้ากากชุบทองพี่นะครับเลขค้นเบอร์323หามเงินถามทองพี่เลขค้นเบอร์323หามเงินถามทองพี่นะรายการนี้นะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่รายการที่26นะครับ รายการ26รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับเลขค้นเบอร์261ครับเลขค้นเบอร์261นะครับรายการที่26นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่27ครับ รายการ27รายการนี้เป็นขาวพุทธคุณหน้ากากทองแดงมีไฟพี่เลขค้นเบอร์228นะครับรายการ27นะครับเลขค้นเบอร์228นะครับ ต่อมาครับรายการที่29ครับรายการ29รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากหน้ากากสีทองพี่เลขค้นเบอร์327ครับเลขค้นเบอร์327ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่30รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณ108นะครับหน้ากากสีทองพี่เลขค้นเบอร์120เลขค้นเบอร์120ครับรายการนี้แบ่งปันเหมือนเดิมพี่องค์ละ300บาทคู่ละ500บาทเฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้จัดเต็มให้พี่น้องเลยนะไปหาปิดมาให้เลยพี่ถ้า EP พิเศษนะฮะตอนวันนี้นะครับในตอนเย็นนี้ขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ